ย้ำเตือนสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาในไลฟ์สดตอนนี้เลยนะคะ ให้ได้ติดตามกันเลยค่ะ ใครกำลังมีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกข้อต่อ เช่นปวดคอ ปวดบ่า ปวดไหล่ ปวดเอว หรือจะปวดกระดูกสันหลังนะคะ หรือใครที่มีญาติพี่น้องเป็นอาการแบบนี้นะคะ ต้องนี่เลยค่ะ ลองเลยค่ะ Halyn Canxi ทุกคนนะคะ รีบซื้อวันนี้เลยนะคะ ซื้อเลยในไลฟ์สดของนี้นะคะ เพราะทางบริษัทเนี่ยกำลังจัดโปรเด็ดโปรพิเศษค่ะ เก้าสิบเก้า คนแรกเท่านั้น เหลือเพียง เก้าสิบเก้า ที่เท่านั้น สั่งซื้อเลยนะคะ พร้อมส่วนลดโดยตรงเลยนะคะ เจ็ดพัน บาทต่อการสั่งซื้อ ข้อเสนอพิเศษเลยนะคะ ซื้อ สาม แถม หนึ่ง ซื้อ สี่ แถม สอง หรือจะซื้อ ห้า แถม สาม มีอีกซื้อ หนึ่ง แพ็ครับส่วนลดสูงสุดไปเลยถึง เจ็ดพัน บาท โอ้โห คือน่าสนใจใช่ไหม มันไม่ว้าวก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วค่ะ หากคุณต้องการซื้อนะคะ เพียงทิ้งหมายเลขโทรศัพท์ของคุณไว้ในคอมเมนต์เลยนะคะ เพื่อรับโปรโมชั่นสั่งซื้อให้ได้สำเร็จอย่างนี้เลยค่ะ ในไลฟ์สดของนี้นะคะ ต้องจัดลำดับความสำคัญเรื่องสุขภาพอยู่เสมอค่ะ สุขภาพต้องมาก่อน ถ้าสุขภาพดีทำอะไรได้หลายอย่างไปเที่ยวไปช้อปปิ้งหรือจะทำอะไรก็หายห่วงค่ะ แข็งแรงมีความสุขจริงไหมคะ โดยเฉพาะใครที่ซื้อระหว่างไลฟ์สดของนี้นะคะ จะได้รับโปรโมชั่นสุดคุ้มจากแบรนด์ฮาลีนเลยอย่างแน่นอน เงื่อนไขง่ายมาก เพียงทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ก็ได้รับโปรไปเลยค่ะ